นี้
ค่ะ ก็เสื้อผ้าน่ารักค่ะ แล้วขวัญก็ชอบ ก็คือมีความเป็นอุษามณีมาก ความเป็นบาร์บี้ ความเป็น Bride ก็อยู่ในอุษามณี แล้วก็แบรนด์ Silhouette ด้วยค่ะ
อืมจริงๆเรากับแบรนด์มีความคล้ายกันตรงไหน
ก็ เอ่อ ผู้หญิง ไม่คล้าย ใช่เลย เพราะว่า I'm a lady
เออ
แล้วก็ขวัญว่า คือเขาสามารถโชว์สัดส่วนของผู้หญิงให้ออกมาดูมี curve และเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีสไตล์ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างบางทีรูปลักษณ์ของผู้หญิงบางทีเขาก็จะต้องโชว์ในเรื่องของสัดส่วนด้วย หรือว่าบางคนที่สะโพกใหญ่อาจจะใส่เดรสที่ประมาณเหมือนขวัญก็ได้ แล้วก็จะดูเป็นแบบผู้หญิงเอวเล็ก อกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอาวันนี้ได้มาติดขอบเวทีกับคอลเลคชันใหม่ในฉลองครบรอบสิบปี
ใช่ ค่ะ ก็ดีใจกับคุณมูด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ขวัญมาเป็นเกียรติในงานของ Silhouette ด้วย แล้วก็เราก็เหมือนเป็นแฟนคลับของเขาคนหนึ่ง แล้วก็มีดูแลเสื้อผ้าให้กันอยู่แล้ว อย่างเงี้ย วันนี้ก็มาเป็น support ซึ่งกันและกันค่ะ
อืมอ่าสิ้นปีมีแฟนยัง
<chuckles>
ตรงๆเลย
แบบนี้เลย
ไม่มีแฟนมารับสมัครหาแฟน
อุ้ยสวยยังเราต้องเปิดรับสมัครเลย
อ้าว โส สวยแบบนี้ต้องเลือก <chuckles>
เอ อ
ค่ะ สเปกเหมือนเดิมยังไม่ลดค่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
เราไม่มี hard sell เลยเหรอ
ขอไปข้อข้อหน่อยขอไปข้อข้อหน่อย
ไม่ไม่ไม่
มาตรฐานของเรา
hard sell ก็คนไหนที่ไม่ใช่ก็ตัดออก เป็นผู้หญิงที่ตัดเก่งก็เลยอยู่คนเดียว
เออ
ไม่เหนื่อยหรอเพราะมันตัดออกไปเยอะๆอ่ะ
ไม่เหนื่อยสนุกดี อยู่คนเดียวมันจะทำให้ตัวเราแข็งแรง เป็นผู้หญิงที่ tough มาก
อืม
แต่มันไม่เหลือใครก็ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
ถ้าตัดออกไปหมดก็ไม่เหลือ
ชีวิตมันก็ไม่ได้เศร้าขนาดไม่เหลือใคร
มันมีความรู้สึกแบบเหงาไหมแบบโอ้อยากมีคนข้างกาย
เออ
ชีวิตไม่เหงาเลยค่ะ ลองทำธุรกิจดู
นี่
เราตื่นมาเราจะไม่มีความว่าเหงาเลย
เออ
เราจะคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าดีนะเราจะขายของยังไงดีนะ
เออ
ชีวิตไม่มีคำว่าเหงา
อืมแต่ธุรกิจเราขึ้นชื่อมีแต่ปัญหานะหมายถึงว่ามีแต่ให้เราแก้ทุกวันนะเออ
<chuckles> ใช่ ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เราดูแลลูกค้าซึ่งกันและกัน แล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่ขวัญ proud to present ด้วยในการที่แบบหนูทำ product ออกมาใหม่ โดยการที่ตอบโจทย์ให้กับน้องๆ บางคนที่อาจจะคิดว่าเอื้อมไม่ถึงลิปสติกของพี่ขวัญ หนูต้องเก็บตังค์ อันนี้หนูก็ทำราคาใหม่มาให้น้องๆเด็กๆแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ตีตลาดอย่างนี้เลยเหรอ
หนูเก่งไหม
เออหนูเอาทุกทางเลยนะ
เก่งมาก
หนูต้องขอบคุณโรงงานด้วยที่ไม่ปิดโรงงานหนีหนู <chuckles>
เออ
คือเขาก็แบบช่วยขวัญเต็มที่เพราะว่าเราเอาคุณภาพเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ขวัญมีธุรกิจในมือกี่อันแล้วแม่บ้านอ่ะ
หนู ตัดหมดเลยค่ะ เหลือแค่อย่างเดียวก็คือเป็น
อืม
เอ่อ เครื่องสำอาง cosmetic
อะไรแล้วอย่างอื่นที่เคยเปิดมา
ไม่ทำแล้ว
เอ้าแม่บ้าน
เชิด อ๋อไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ร้านทำเล็บ
หนู เอ่อ แม่บ้านหนูไม่ทำตั้งแต่จบโควิดแล้วค่ะเพราะว่าที่เราเริ่มต้นทำคือเราช่วยคนเนาะ
อ่าอ่า
พอตอนหลังที่เขาทุกคนเริ่มอยู่ตัวกันแล้ว
อ่า
หนูก็ส่งมอบแม่บ้านให้กับองค์กรแต่ละหน่วยงาน
อืม อ่า
ก็ให้เขาอยู่ดูแลกันไป ก็ถือว่าปิดจ็อบ
ที่ที่เลิกทำนี้ไม่ได้มีเหตุอันใดอะไรใช่ไหมครับไม่ไม่เคย
เหนื่อย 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 เพราะว่าเราทำหลายอย่าง ทำเยอะมาก
อ่า
แล้วก็ขวัญทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคัดเลือกในสิ่งที่เราชอบที่สุด
อ่าขวัญกลัวคนงงไหมคะถ้าธุรกิจสาวท่านหนึ่งเปิดแล้วปิดปิดเปิดเปิดปิด
ขวัญว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาโอกาส พอเรามีโอกาสเสร็จแล้ว เราจะต้องไขว่คว้าเอาไว้ก่อนอะค่ะ แล้วก็พอโอกาสอีก เราก็ต้องมาเลือกว่าอันไหนที่มันใหญ่ที่สุดเป็น Big Impact สำหรับตัวเรา
อืม อืม
เราไม่สามารถทำหลายแยะสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
ไม่งั้นพี่ถามธุรกิจที่มันเพิ่งปิดไปอย่างเงี้ยในเรื่องผลกำไรขาดทุนมันเป็นยังไงหรือว่า
กำไรค่ะ ดีค่ะ แต่ว่ามันเหนื่อย อย่างที่ขวัญบอกว่าเรามี มีแค่เราคนเดียวอะค่ะ เราไม่สามารถไปโฟกัสหลายอย่างได้อะโดยเฉพาะตัวเราหรือสุขภาพเราด้วย
อืม อืม อืมอย่างตอนนี้ก็คือเหลือลิฟต์
เอ่อ product เครื่องสำอาง แต่ว่ามี เอ่อ line product มีทั้ง skincare แล้วก็ cleansing ลดสิว มีทั้งลิป ซึ่งลิปหนูก็แตกลายไปอีก ลิป matte ลิป oil ลิปคอลลาเจน อะไรอย่างเงี้ยมีหลาย
อันนี้อันนี้มันทำให้เรามีความสุขยังไงบ้างกับ
product
product ความงามอ่ะ
มันมีความสุขมากพี่ เพราะว่าผู้หญิงวันวันหนึ่งอะเราจะได้ลองอะไรใหม่ๆ เหมือนเราอยู่หน้าเคาน์เตอร์แบรนด์ทุกวันน่ะ แล้วพี่นึกออกไหม แล้วเราเหมือนการเลือกเราหยิบช็อปแล้วลอง test แล้วพอเราชอบตัวไหนเราก็มา
อ่า อ่า
adapt อาจจะมาแบบว่าปรับ renovate เออ ปรับ
อ่า
ดีไซน์ให้มันแบบตอบโจทย์สำหรับเราหรือในตลาดใหม่ๆ
อ่า
มันก็เหมือนผู้หญิง
อ่า
always shopping ตลอดเวลา
อ่าแย่อ่า
เราจะไม่มีความสุขได้ไงอะมันก็
อ่าแสดงว่าตื่นมาไม่ปวดหัวแล้ว
ไม่
ตื่นมาคือ create อย่างเดียวเลยว่าฉันจะทำอะไร
ใช่ ใช่ ชอบ พอเรา พอเราทำอะไรในสิ่งที่มันชอบ เครื่องสำอางอะ มันจะแบบ
อืม
แล้วลิปสติกอะ เรา มันเลือกได้หลากหลายลาย
โอ
ได้มีสี
้
อะไรอย่างเงี้ย มันชอบ อีกนิดหนึ่งจะเปิดโรงงานแล้ว
มัน จริงจริงเหรอ
พูดเล่น เหมือนก็พูดไปเรื่อย
พี่ขวัญมันทำให้เราต้องบินไปต่างประเทศบ่อยๆด้วยไหม
จะเชียร์เป็นเรื่องเป็นราว
แต่เขาเรื่องเกาหลีแล้วเหรอ
ไม่
เอาเหรอ ถึงว่าโอ้มาขนาดนี้
แบบว่าธุรกิจเราแบบบินไปต่างประเทศบ่อยๆนี่คือไปทำธุรกิจด้วยใช่ไหม
ก็มี มีด้วยค่ะ ก็มีพี่ๆหลายๆท่าน ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้โอกาส ที่ให้เราเปิดโลกทัศน์ ให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันก็เป็นอีกโลกหนึ่งจากคำว่าดาราเนาะ ที่เราจะอยู่ในเบื้องหน้าอย่างเดียว พอถึงเวลาวันหนึ่งเราอาจจะต้องมีโลกทัศน์ที่มันกว้างขึ้น เรียนรู้อะไรที่มันใหม่ๆมากขึ้น ก็ ก็ดีใจอย่างล่าสุดก็ไปเกาหลี ก็ได้ไปที่โรงงานของ เอ่อ แบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เกาหลี รีจูรันนะคะ ก็ไปดูถึงกระบวนการผลิต แลบ ด็อกเตอร์ อาร์ แอนด์ ดี ของเขาอย่างเงี้ย ซึ่งบางอย่างหนูก็ไม่สามารถเอามาเป็น Public ได้ แต่เราก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่การคัดเลือกหรือ คิว ซี ของคุณภาพ
อืมแล้ว
แล้วมีมีหนุ่มนักธุรกิจ
เจอบ้างไหมคะเวลาไปทำงาน
เจอบ้างไหม
ก็เจอหนูก็ไม่ได้คุยกับเจ้าที่นะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยอุตส่าห์ไม่ดีก็ต้องคุยกับคนสิ
อะไรไง
อุตส่าห์ไม่ดีไม่คุยกับเจ้าที่
พี่จะถามมาคุยกับผู้ชายแล้วเป็นไงบ้างมันมันมันนอกจากธุรกิจมันคุยเรื่องอื่นนะ
เออมันไม่ได้คลิก
เออ
ก็รู้สึกอุ่นใจเหมือนคุยกับเจ้าที่แหละ
เออเอา
เราคุยกับเจ้าที่เราอุ่นใจยังไงอ้าวเวลาเราไปไหนเราต้องขอเจ้าที่ถูกไหม
เออ
เออเจ้าที่ขอให้หนูเปิดทางนะเราอุ่นใจไหมอ่ะอุ่นใจ
คุณใจ เออ
เราคุยกับนักธุรกิจเราก็อุ่นใจ
อ่า
เออ
ว่าเขาไม่หลอกเราแน่นอน
เออ
อ่าเราเราเราเขาเรียกไงเรารู้เราเขาเรียกสแกนยังไงว่าเขาไม่หลอกเราเขาจริงใจ
เราก็บอกเขาจะขออะไรเราก็บอกว่าเราไม่มีตังค์
เนาะ
เขาก็หลอกอะไรเราไม่ได้แล้วไงเห็นไหม
เขาไม่เชื่อหรอกว่าจากขวัญอุษามณี
เออ ก็ไม่มีตังค์ให้หลอกก็เอาอะไรไปได้อะไม่มี
หลอกแม่ดีกว่าแม่รวยกว่า เออกลับมาเรื่องความรักเป็นไงปลายปีแล้ว ธุรกิจก็ปังแล้วตื่นมาก็คิดแต่ธุรกิจเรามีเว็บไหนที่คิดถึงเรื่องแบบคู่
คิดถึงตลอด
อืม
อืม
ใช่
แล้วคนเข้ามาล่ะ
เดี๋ยวมีที่ไหนที่แนะนำหนูว่าขอพรแล้วเจอเนื้อคู่บอกหนูด้วยนะคะ
อืม
เออ
เดี๋ยวหนูจะไปขอสักสี่วันห้าวัน
จะไปมูจะไปมู
อืม
แต่เราก็มูเก่งเรา
มึงเก่งเรื่องเดียวเหรอ
เราไม่ได้มู เราก็เขา
เรื่องความรักก็ไม่เก่งมึงเก่งเรื่องการเมืองเหรอ
ก็เนี่ยเรื่องมูก็เนี่ยเรื่องมูก็ขอเรื่อง
ตกลงเห็นไหมไม่ตกลงกันเนี่
เออ
เออ
ย
ไม่ก็มูเรื่องความรักบ่อยไหม
เออ
ตอนหลังไม่ค่อยมูเรื่องความรัก ไม่ตีกันอะตอบได้
เออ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 มามา
เอาตอบได้ป่ะ ไม่ตายใหม่
ก็เออไม่ไม่ไม่ได้มูเรื่องความรักอย่างเดียวอะค่ะพอพอเราเริ่มมีน้องๆข้างหลังทีมงานใช่ไหมเราก็ต้องเริ่มแบบทำให้ธุรกิจเราแข็งแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม องค์เทพไม่ประทานมาสักทีเหรอพี่พี่ขวัญ
กรุงเทพคัดเลือกให้อยู่ยังไม่ถึงคิวอะ
อืมหรือว่าเป็นเพราะเรา checklist ออก
หรือเพราะแบบ
เออ
เราแบบ choice
choice เราคัดออกหรือเปล่า
หรือว่าหรือว่าเขาเลือกเทพเลือกมาแต่ขวัญเลือกออก
เต็มหน้ากระดาษหรือเปล่า
เออ
มันเป็นอย่างนั้นมั้ยหรือว่าไง
เออหนูว่าหนูอาจจะต้องปรับ ปรับที่เราต้องไม่หยิบออกเยอะเนาะ
เออ
อืม
เพราะฉะนั้น
มันเยอะมาที่ผ่านมาในช่วงต้นปีจนถึงเนี่ยเดือนสิบเอ็ดแล้วเนี่ย เราติ๊กออกไปเยอะมา
คนคนที่เข้ามา
หนูจะเอาเวลาไหนไปคิดเรื่องนั้นน่ะหนู
แต่หนูก็คิดอยู่นะว่าหนูคัดออกไปกี่คนเนี่ย
แต่หนูไปขอเออ
ก็หนูไม่มีเวลาคิดไปเดทกับใครอะ
โอ้
อืมใช่
อืม
แล้วหนูไปขอทำไม
อะไรนะ
แล้วหนูไปขอทำไม
เราก็อยากไปขอไอ้คนที่อย่าง first impression แรกอะเราจะต้องมีเรากับเขาอะ
อ่า
ค่ะ
เราไม่แบบว่าไม่ชอบเหมือนการถูกบังคับให้ชอบ
อืม
ถ้าความดีมันก็ต้องใช้ระยะเวลา
อืมจากร้อยเปอร์เซ็นต์เราลดเหลือสักเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ได้ไหมขยับลงมาหน่อย
ได้ลงได้
จัดโปรนิดนึง
ได้จัดโปรช่วงส่งท้ายปีอาจจะจัดโปร
เออ
ลดแลกแจกแถม
เออ
รักหนูแถมแม่
เอ๊ะ
เออ
ขอขอสองข้อที่ผู้ชายต้องมีที่จะเป็นแบบแฟนขวัญในอนาคตสองข้อ
ได้เหรอ เออ เห็นแล้วแพ้เลย
ที่แบบอ่ะเห็นแล้วแบบใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออสูง
สูง
ใช่
เฮ้ยพี่อ๋อ
เอ้ยสูงเลยขอเลยหนูขอแต่งงานเลยเนี่ย
เออ
ขวัญเลือกมั่งสิเมื่อกี้เราเลือกมาตั้งนาน
สูงอย่างเดียวเหรอมีอีกไหมมีอีกไหมสูงแล้วไง
ไม่ เมื่อกี้เลือกมาตั้งนานจะมาตรงนี้อื้อ
สูงแล้วไงต่อสูงแล้วไงต่อมีอีกไหม
เออ หนูหนูหนูชอบหนูชอบโดยรวมหมดเลยคือ smart
เออ
กับนิสัยก็คือไม่โกหก
ไม่โก
อืม
ซึ่งมันยากไง
ไม่ผ่านเลย
ก็มันไม่มี
ใช่แต่หนูว่า สักคนนึงอ่ะอย่างสมมติว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เรารู้อยู่แล้วถูกป่าวว่าคือคนที่จริงใจกับเราแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นเนื้อคู่อะพี่อย่างตอนเนี้ยสังคมมันคือเราเห็นเยอะ
อ่าฮะ
อืม
เราฟังเยอะแต่วันหนึ่งถ้ามันเป็นคู่เราอะอย่างแรกเลยคือต้องมีความจริงใจให้กันจะผิดจะถูกขวัญไม่ว่าแต่คือต้องอย่าโกหกกัน
มีปมใช่ไหมมีปม
ไม่ขวัญฟังเยอะแล้วคือการการที่คนผิดอ่ะมันผิดจากคำที่มันหนักเลยคือโกหกหรือหลอกลวงไง
อ๋อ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  อืม
มันคือความที่มันแบบไม่ซื่อสัตย์
อ่ะ
แล้ววันนี้การมีแฟนต้องเน้นความชอบเราหรือความชอบแม่
อ้าวชอบเราสิ
อ้าวก็ถามเผื่อไว้ไง
เอาใจแม่ แฟนเราไม่ใช่แฟนแม่แต่ว่า
<laughs> แต่ว่าทำไม
แต่ว่า
แต่ว่ารักหนูแล้วหนูจะให้แม่ไปอยู่ที่บ้านด้วยแม่ไปทำกับข้าว
เออ อ๋อ
ก็โปรโมชั่นเพราะแม่เราทำอาหารอร่อย
อ๋อแฮชแท็กวันนี้คือรักหนูแถมแม่รักแม่
รักหนูแถมแม่มีโปรโมชั่น
เออ
ให้แม่ไปทำกับข้าวให้
เออ ก็ก็คือ
ไม่ต้องมีแม่ครัวมีแอล แค่มีแอลอิ่มท้องเลยสโลแกนอะมีแอลแล้วอิ่มท้อง
เออ
เออโอ้ยวันนี้หลายอันแล้วนะ ขวัญว่ามันยากมาแอลแล้วอ่ะพี่ถามตรงขวัญ
ถามแม่แล้วใช่ไหม
พี่ไม่เหนื่อยเหรอถามหนูเนี่ย
ถามมาตั้งนานแล้วไม่เหนื่อยขวัญคิดว่าเราอาภัพมะ
ไม่นะหนูว่าหนูมีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูไม่เลือกหนูก็มีคนคบหลายคนแล้ว ใช่แต่คือเรามีใจเดียวอ่ะเราก็ไม่อยากเสียใจถูกไหมเพราะฉะนั้น ร่างกายเราอ่ะเรายังไม่เอามือเราไปสิ่งที่มันบาดที่มันคมเลยเพราะฉะนั้นหัวใจหนูก็จะไม่เอาไปเสี่ยงกับคนที่มันไม่สมควรจะเสี่ยง
อืมขอบคุณค่ะขวัญอุษามณี
คำชมเวอร์
เสิร์ชค่ะ
ดีมาก
เลิศมากอ่ะขวัญขอขอภาพนิ่งนะ สวยมาก สองสามจ้าสองสามรถใกล้ๆ
เออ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 
เอาไปผ่านกล้องนี้กันนะหนึ่งสองหนึ่งสอง